ปู
นายปูนตอนนี้พวกเองต้องขัดขวางการเดินทางของพวกมันอย่าให้มันเดินทางผ่านหมู่บ้านของเองมายังเมืองข้าได้เข้าใจไหมกระผมนายท่านเฮ้ยใจมันตาดเลยเว้ย
หลังจากเดินทางมาหลายวันจนในที่สุดก็ถึงหมู่บ้านที่นายพูนอาศัยอยู่
ไสหมู่บ้านนี่เงียบจัง คนหายไปไหนเม็ด
หยุดเลยหยุดเลยพวกเองเป็นใครมาเข้าหมู่บ้านนี้ได้ฟรีๆได้ก็มาเข้าตองมาสิบบาท ได้มีก็ข้าไม่ได้
แล้วพวกเราเอาทองมาแต่ไหนอะตั้งสิบบาทหรอ
อ่าไม่มีก็ข้าไม่ได้
พวกผมมีข้อป้านต่างไปเจ้ยๆนี่ครับพวกผมมีธุระจริง
วันนี้เราเที่ยงอ่อนทันทีไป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 ว่าย่อยไม่มีก็อย่าแรงมากแล้วกูยิงตุ่มเรียดีมั้ย
ๆอ้าวว่าเราหัวย้อยก็ได้เจอกันเลย
มาแน่จริงก็เข้ามาระยะนี้ไม่พลาดอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่พูนผู้ใหญ่พูนไฟไหม้บ้านต้นดู
ฮะ ไฟไหม้บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดับไฟก่อนรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวมา
อ้าว ไปไหนวะ
ช่วยตีตะเว้ยช่วยตีหายไปไหนกันแม่อะดิช่วยตีเว้ยช่วยดับไฟตี ฮะไอ้ย่าไฟบายบ้านไม่มีใครมาช่วยดับไฟกันเลยใครก็ได้ช่วยมาดับไฟตีตาใครก็ได้ช่วยตีตะเว้ย
เดี๋ยวหมอช่วยเตือนดับไฟเองไม่ต้องห่วง
ฮะเอ้ยไฟดับเร็ว บ้านข้าไปโดนไฟไหม้แล้ว เราขอบใจพวกครูมากนะที่มาช่วยเราดับไฟทั้งๆที่เราทำไม่ดีกับพวกครู
ก็พอเติ้นไม่มีน้ำใจกับคนอื่นนี่แหละ คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องพึ่งพาอาศัยถึงกันและกันและหมอว่าอย่าเห็นแก่ตัวเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนหัดช่วยเหลือคนอื่นเขาบ้างอย่าหวังแต่ให้คนอื่นมาช่วยเหลือแต่เราเข้าใจไหม
ข้าผิดเองแหละที่เป็นคนเห็นแก่ตัวก็เลยไม่มีใครคบทีหลังข้าจะมีน้ำใจกับคนอื่นแล้ว ข้ารู้สึกผิดแล้ว
หลังจากนั้นผู้ใหญ่พูนก็สำนึกผิด กลับตัวกลับใจเป็นคนดี หันมามีน้ำใจกับชาวบ้าน จึงเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านในเวลาต่อมา หลังจากช่วยผู้ใหญ่พูนดับไฟ ผู้ใหญ่พูนจึงตอบแทนด้วยการบอกทางไปเมืองยักษ์ ทั้งหมดจึงออกเดินทางไปตามทางที่ผู้ใหญ่พูนบอก
มามันย้อนได้ตอนนี้วะหมอไปแล้ว
เฮ้ยไปกันว่า
อยู่ไสอะไปกัน
เอา ไปกันหมดเลยตากันตาเวอ เก๋แล้วเก๋แล้วอันข้างหน้าอันไม่อะก็ตาอ้วน
อ่าฮันเลยมัน วางอีถึงเหนื่อยแก่เร็วสุดท้ายหมอกระถึงจนได้
หลังจากออกเดินทางไปตามเส้นทางที่ผู้ใหญ่พูนบอก ในที่สุดก็ใกล้ถึงเขาตะปู ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองยักษ์
เดี๋ยวเราอีกข้ามเล่นี่ไปได้ปลื้อเหรอ ผมไว้น้ำจะเป็นนี่
อืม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 มันต้องมีวิธีแหละอืมอ่าผมนึกออกแล้ว เราต้องใจนี่พระอาจารย์บอกผมมันแปลงเป็นอะไรก็ได้
มึงรู้วิธีจ่ายเหรอ
เออ <laughs> ไม่ไม่รู้
มามาเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ่า
จากมีดปอกหมากเมื่อตกลงไปในน้ำจึงกลายเป็นเรือเหาะซะงั้น
ไอ้ยะติดตีแม็ก
ในทานในทาน ตอนนี้พวกมันเดินมาถึงทางเข้าเมืองเร็วนะ ทำปือดีอะ
แล้วไอ้ผู้ใหญ่พูดไปไหนใส่ปล่อยมันก้าวผู้บ้านมาได้นางเบียนเองต้องไปเฝ้าต่างก้าวไว้อย่าให้มันก้าวมาในเมืองได้เข้าใจไหม
หาหันหน้าทางเข้า
หยุด พวกเองห้ามเข้าไปเด็ดขาดไม่งั้นพวกมึงทุกคนตาย
นางเบียนรีบไปเลยอย่ามาขว้าง
ไม่มีทางที่อยากไปก็ข้ามศพข้าไปก่อน
เอาพวกเราลบ ลบไม่ทัน ย่า
โดนเต็มเต็มเร็วแล้ว
เร็วเร็วไปไปไป อันนั้นไม่อะหัวหน้าโม่ที่น้องมานี่ตามมาอยู่วัน มากันแล้วเว้ย พวกเองกล้ามากนะที่บางอาจมากระตุกหนวดยักษ์อย่างกล้าถึงในเมืองกล้าได้พวกเองอยากตายกันใจไหมฮะวันนี้จะเป็นวันตายของพวกกู
คืนน้องมานี่กับว่านาโมไม้พวกเราซะดี
มันไม่หายไปเออว่าไงได้ลูกแก้วนะโบดีมาได้มันไม่ง่ายเลยแต่ถ้าอยากได้คืนก็ก้าวมา ว้าฮ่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 า
เฮ้ย เล่นสีเพื่อนใช่ไหมแล้วยาว่าเทงไม่เตือนนะ ฮะ
ฮ่าฮ่าไอ้ดำเองคิดว่ามีดอกเองทำอะไรก็ได้เหรอมา เดี๋ยวไอ้บอกครูเจอของจริง
เอ้าผู้ใหญ่พูน
มันเป็นเรื่องยาก ที่พวกเองจะเอาชนะยักษ์มันได้ มีอยู่หนทางเดียวก็คือ พวกเองต้องร่วมมือร่วมใจกัน ไม่งั้นพวกเองก็เอาชนะยักษ์มันไม่ได้ ก็ขอบใจพวกสู้ที่ช่วยดับไฟบ้าน กู
ฮะ
นะ
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มึงตายเอาไป เอาไป เอาอีกทีก่อน
แล้วอยากเปลี่ยนไป
ตัวเล็กตาลุกมาแบบนี้อย่างกินดีตัวกูไว้ เออฮ่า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  ถ้าคนเดียวรู้มันไม่ได้เราก็มารู้พร้อมๆกันเลยว่า เออ เออ อยากได้กันนักใจไหมลูกแก้วนี่ถ้าไม่ได้โอ้เองก็อย่าว่างอีได้มันเลย
เออฮ่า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 
ข้าจะทำลายมันเสีย เออฮ่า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 
จากนั้นทั้งหมดจึงไปช่วยเจ้าชายมณี และนำลูกแก้วหัวนโมกลับมาคืนเมืองปัญจคีรี ท่ามกลางความดีใจของท้าวอโศกราช พระนางแก้วเกสรและชาวเมืองปัญจคีรี เด็กๆเห็นไหมล่ะคะว่าความสามัคคีทำให้เราผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จได้
เราต้องขอบใจพวกเจ้าทุกคนมาก ที่ช่วยพระโอรสของเรา และยังสามารถนำลูกแก้วหัวนโมประจำเมือง กลับมาเมืองปัญจคีรีของเราได้
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ องค์ชายมานี่เดือดร้อนมาพวกกล่าวกระหม่อมก็ต้องช่วยเป็นธรรมดา
เนื่องจากพวกเจ้าเป็นคนดี เราจะตอบแทนความดีของพวกเจ้าด้วยการมอบตำแหน่งเป็นองครักษ์ภายในวังให้กับพวกเจ้า ชีวิตของพวกเจ้าก็จะสุขสบายยิ่งขึ้น
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ พวกหม่อมฉันทำความดีไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่คงรับตำแหน่งนี้ไว้ไม่ได้ พวกหม่อมฉันขอกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เอาละเอาละงั้นก็แล้วแต่พวกเจ้าแล้วกันนะ
ทั้งสี่คนเดินทางกลับบ้าน โดยตั้งมั่นที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบเดิม อยู่แบบวิถีพอเพียง
หนัง stalung เกิดที่พัทลุงพัทลุงเกิดมีหนังตะลุงหนังตะลุงเกิดที่พัทลุงพัทลุงเกิดมีหนังตะลุง